ก็ขอบคุณมากๆอ่าแล้วก็ ผมขอขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับทุกๆแรงใจเนาะแรงใจแรงกายพ่อแม่พี่น้องพ่อครัวแม่ครัวครับตลอดสี่คืนห้าวัน และทุกแผนกกับแผนกรุงเต็นแผนกทุกแผนกเลยครับที่มาช่วยเหลือแม่บินในครั้งนี้นะครับนะต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง แล้วก็ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่มีไมตรีจิตอย่าง ดีกับครอบครัวผมนี่จะได้อายุมั่นขวัญยืนเลยว่าสุขกายสบายใจตลอดเวลานะครับแล้วก็ คนไทยเนี่ยพี่น้องเมืองไทยก็เราไปถูกหวยบ้างแต่ถือไว้ ครับผมตกลงกันเออเนาะแม่ทะเบียนมรณภาพอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ก็เรากับผม แล้วก็ ผมเองส่วนลูกๆกับคนพี่ของผมโกลอยโกลอยนี่เพื่อนๆก็มา มาทำบุญไล่คนเหมือนกันในที่โกลอยนี่อยู่เมืองอลอสกา ครับผมเองก็อยู่อลอสกาเหมือนกันแต่สำหรับผมนี่ เพื่อนๆจากสมาคมข้าราชการคนสยามมาเลเซียก็ได้มาทำบุญกับ และ mengucapkan ribuan terima kasih kepada Persatuan uh, Penjawat Awam Orang Siam Malaysia KESA yang telah menderma dan juga datang untuk menziarahi uh, majlis akhir ibu saya pada kali ini ya. Tidak dilupakan kepada Persatuan K T G A ya, Kedah Tourist Guides Association uh, yang juga datang dan memberi derma, terutama sekali saudara Presiden, saudara Firdaus yang datang kemarin, dan juga uh, ลืมเสียไม่ได้กับคณะอารามบอยอดีตเด็กวัดที่มา ทำบุญและมาเยี่ยมในงานนะครับทางผมเองและก็น้องบ้าผม คุณคุณหินนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนน้องผมกับบุญยองยิน ยองยินน้องสาวน้องสาวที่ว่าไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยใช่ไหม แกก็ช่วยงานในบ้านเดี๋ยวงานอะไรงาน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 ดำงานแดงก็ช่วยตลอดครับผมแล้วก็ยองยินแล้วก็นั่นชื่อยินเนาะ ผมชอบเรียกแกว่ายินจิตพรเทวี <laughs> แต่สุดท้ายน้องบ้าวสุดทองของผมก็ชื่อหินนะครับนะเดินมาแกฉับนั้นน้องบ้าวกับเพื่อนเพื่อนก็มาช่วยทำบุญมาสนับสนุนเนาะตลอดนี้ผมไม่มีอะไรที่จะฝากนอกจาก คำอาลัยอาวรณ์จากผมและแม่ผมที่ได้สูญเสียไปในในอายุเก้าสิบกว่านะครับเก้าสิบกว่าแหละคือว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องได้มา เยี่ยมในงานฌาปนกิจของแม่ผมนะครับและให้ทุกท่านที่ได้เดินทางมานี่ ช่วงเดินทางกลับนี้ให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับและก็ขอบคุณมากๆครับและจากผมกับ พุกลำปั๊มนะก็โทษครับแต่ว่า ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่า ขาดตก บกพร่องส่วนหนึ่งส่วนไหนนะครับเนาะทางเจ้าภาพดูแลไม่ทั่วถึงครับเนาะแต่ว่าพี่น้องก็มาเต็มทุกคืนเลยครับเต็มทุกคืนนะโอเคผมก็ขอจบ เสียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ